สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีด้วยนะครับ หลังจากผมสอนการใช้เหลี่ยมไปหมดแล้ว แล้วก็ล่าสุดผมสอนย่อหลุมไปด้วย ก็น่าจะใช้ประโยชน์กันได้อย่างมากมายมหาศาลนะ เพราะการย่อหลุมจะทำให้เราอ่านเหลี่ยมได้ง่ายขึ้นนะครับ ดึงหลุมมานะครับ เราก็จะรู้แล้วว่าต้องตบตรงนั้น พอตบตรงนั้นเนี่ยมันก็จะง่ายต่อการอ่านเหลี่ยมนะครับ เราก็จะรู้แล้วว่าโอ้ประมาณสักสามส่วนสี่นี่หว่าใช่ครับ เพราะว่าเราได้ย่อหลุมเข้ามาหาเขียวแล้วเนาะ มาวันนี้ผมก็จะมาสอนการเดินตัวบ้างแล้วนะครับ ย่อหลุมนี่ดีมากนะ เอาไปใช้กันเยอะๆนะครับ แล้วก็จะเป็นวันนี้สอนการเดินตัวนะ แต่ก่อนจะไปเดินตัวอยากให้ท่านผู้ชมปล่อยคิวอย่ากระแทกก่อนนะ อย่ากระแทกได้ไหม เออ มันจะได้สอนได้ง่ายขึ้นเนี่ย คือท่านผู้ชมจับคิวให้หลวมนะครับ แล้วก็หยุดหน้า แล้วก็หน่วงหลัง ถ้าใครหยุดหลังไม่ได้ให้หน่วงหลังนะครับ แล้วก็ปล่อยคิวออกไปนะครับ อย่างนี้ หยุดหน้าใช่ไหมนิ่งใช่ไหมดึงมาหน่วงหลังใช่ไหมแล้วก็ดันออกไป อย่างนี้ครับ ให้มันรู้สึกว่า smooth อย่ากระแทก ถ้าเกิดท่านผู้ชมกระแทกท่านผู้ชมจะเดินตัวไม่ได้นะครับ ท่านผู้ชมกระแทกปุ๊บท่านผู้ชมจะเดินตัวไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นออกคิวให้ smooth อย่ากระแทกก่อน โอเคเนาะ อ่า มา มาเดินตัวกัน วันนี้จะสอนเป็นช็อตแบบที่ต้องเจอ ที่ท่านผู้ชมต้องเจอนะครับ นี่ที่เราเจอเราเจอประจำแบบนี้ แล้วเราก็ไม่กล้าที่จะ แทงมันด้วยนะครับ <coughs> แดงสองลูกนี้นะครับ แดงสองลูกนี้นะ ผมจะตบเหลืองนะในสัดส่วน มันจะมีสัดส่วนอยู่แค่สามสัดส่วนเท่านั้นแหละครับ มีแค่สามส่วนสี่ครึ่งใบแล้วก็หนึ่งส่วนสี่เวลาเราตบอะนะอ่ามันจะมีแค่สามสัดส่วนเท่านั้น อันนี้หนาบางก็อยู่ที่ว่าถ้าเกิดว่าเอ่อสามส่วนสี่ใช่ไหมถ้าหนาก็เป็นเจ็ดส่วนแปดถูกป่ะ ถูกไหมอ่าถ้าครึ่งใบ หนาก็จะเป็นห้าแปดใช่ไหมอ่าวางตั้งไว้ครึ่งใบอ่าลูกนี้ผมตั้งไว้ครึ่งใบนะ อ่าผมจะแทงครึ่งใบนะครับ แล้วผมก็จะไปกินไอ้แดงสองเม็ดนี้นะครับอันนี้มันจะไปได้สองทางครับคือกินทางนี้กับกินทางนี้ กินทางนี้กับกินทางนี้นะท่านผู้ชมเข้าใจไหมผมจะกินทางนี้ผมก็ต้องแทงหกนาฬิกาครับอ่าดูนะแทงหกนาฬิกาได้เลยนะครับ อ่าขาวมันก็จะวิ่งไปทางนี้ ไปกินแดงด้านนี้อันนี้เบาไปนิดนึงนะครับต้องแทงให้แรงหน่อยนะเพราะว่าวันนี้ฝนมันตกท่านผู้ชมพอฝนตกปุ๊บมันจะมันจะยึดสักหลาดยึดทำให้ไม่วิ่งนะครับอ่าสัดส่วนก็คือครึ่งใบหรือห้าส่วนแปดนะครับ ประมาณครึ่งใบเนาะผมกดหกนาฬิกาเลยนะแล้วผมออกน้ำหนักเร็วกว่าเมื่อกี้หน่อยจะไปกินด้านนู้นนะ อืมเห็นไหมอันนี้แรงเกิน เออจะไปกินด้านนี้นะครับ <coughs> โหอันนี้แรงเกินอันนี้ควบคุมน้ำหนักยากหน่อยนะวันนี้ฝนตก อีกทีหนึ่งนะครับเอาสัดส่วนห้าแปดบ้างเมื่อกี้ครึ่งใบไปแล้วเนาะอ่าอันนี้เอาห้าแปดบ้างนะอันนี้ห้าแปดเนาะสัดส่วนห้าแปดทำไมลึงรู้อ่ะก็ดึงหลุมเข้ามาครับเนี่ยดึงหลุมเข้ามานะก็จะรู้แล้วว่าสัดส่วนมันไม่ถึงครึ่งใบนะครับประมาณห้าแปดผมก็แทงห้าแปดอันนี้ผมจะกินด้านนี้นะผมจะกินด้านนี้นะผู้ชมนะผมก็ต้องแทงไปที่หกนาฬิกานะครับหกนาฬิกานะครับ เนี่ยมันจะฟาดชิ่งแล้วก็จะกินแดงด้านนี้ อ่าเห็นไหมสวยๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องกดหกนาฬิกานะครับอ้าวต่อไปจะกินด้านนี้บ้างด้านนี้เนาะง่ายๆง่ายๆไม่ต้องฝึกยาก ไอ้ <coughs> เหี้ยลูกไปไหนหมด คราวนี้สัดส่วนมันง่ายไม่ว่าจะเป็น ครึ่งใบหรือห้าส่วนแปดก็จะทำคล้ายๆกันนะครับจะทำคล้ายๆกันอยู่ที่การฝึกฝนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครึ่งใบหรือห้าส่วนแปดเนาะอ่าส่วนสัดส่วนคือครึ่งใบอะนะครับถ้ามันหนาเป็นห้าแปด ถ้าบางครึ่งใบอ่ะ อันนี้ก็คือสัดส่วนครึ่งใบนะอันนี้ผมจะมากินทางนี้บ้างอ่ากินทางนี้เมื่อกี้กดหกนาฬิกาใช่ไหมตอนนี้ก็เปลี่ยนใหม่ครับไปกดเป็น B พอครับกด B พอนะ B นะอ่าลองดูนะ B ไปไหม อ่า B ก็จะมากินด้านนี้ อ่าเห็นไหมไม่ยากเนาะเออ เอาใหม่นะครับสัดเมื่อกี้สัดส่วนครึ่งใบใช่ไหมเอาเป็นสัดส่วนห้าแปดบ้าง เอาห้าแปดอันนี้ห้าแปดนะทำไมถึงรู้อ่ะก็มันไม่ถึงครึ่งใบมันก็ต้องเป็นห้าแปดนะครับเนาะแทงห้าแปดนะครับแล้วก็กดไปที่ B ครับเห็นไหมเราเลข C ใช่ไหมกด B ครับ B นะมันจะฟาดชิ่งแล้วไปกินอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับมันจะฟาดชิ่งแล้วไปกินอีกด้านอันนี้ผมแทงเบาไปนิดนึง ก็จะมากินด้านนี้ เห็นไหม อ่าเพราะฉะนั้น ถ้า <coughs> ท่านผู้ชม เจอตอนที่ผู้ชมจะตบเหลืองอะแล้วไปกินแดงข้างล่างนู้นนะครับท่านผู้ชมเลือกได้เลยจะกินด้านนี้ก็ได้จะกินด้านนี้ก็ได้นะครับถ้าหกนาฬิกากินด้านนี้นะครับถ้า B หรือ บี บี จะกินด้านนี้โอเคไหมเออไม่ยากเลยนะ ไม่ยากเลยนะสัดส่วนก็คือประมาณครึ่งใบนะครับอ่ะต่อไปเป็นสัดส่วนของ เอ่อสามส่วนสี่บ้างจะมากินแดงสองเม็ดนี้กินด้านนี้ก่อน อ่านี่สามส่วนสี่เนาะ สามส่วนสี่นะแล้วก็แทงไปสามส่วนสี่นะครับแล้วจากนั้นแล้วลองกดหกนาฬิกาดูนะครับ อ่ามันก็จะมากินด้านนี้เห็นไหมหกนาฬิกานะ เอาละต่อไปนี้จะกินด้านนี้บ้างนะครับกินด้านนี้บ้าง เป็นสัดส่วนสัดส่วนของสามส่วนสี่ก่อนนะ อ้าว เมื่อกี้สามส่วนสี่เราแทงหกนาฬิกามันวิ่งมากินด้านนี้ถูกไหม ต่อไปเราจะกินด้านนี้อ่ะเราต้องแทงอะไร เราก็เล็งไปที่สามส่วนสี่ก่อน ต้องรู้ก่อนนะว่าสามส่วนสี่แทงตรงไหนนะอ่าคราวนี้เราจะแทงไปที่ B ครับเห็นไหมอันนี้ C ใช่ไหมลงมาเป็น B นะครับดู B ให้ดีนะ B นะ B นะครับ B ไปไหนนะไอสัตว์โอ้แทงผิดละผมกดไม่ใช่ B นะเมื่อกี้ผมเล็ง B ใช่ไหมแต่ปล่อยคิวไปเสือกกลายเป็นหกกลายเป็น บี บี ครับ แทงผิดนะท่านผู้ชมต้องแทงให้โดนจุดนะ ถ้าแทงไม่โดนจุดนี่จบเลยอ่าสามส่วนสี่ใหม่นะ สามส่วนสี่ใหม่นะ อย่าลืมนะแทงไปแค่อันนี้ C ใช่ไหมกดมาแค่ B พอ B นะ B พอนะ นี่ B มันจะไปทางนี้ไปกินด้านนู้นเห็นไหม อ่า อย่างนี้เข้าใจไม่ยากเนาะสำหรับเหลี่ยมเอ่อ สามส่วนสี่เนาะมันจะมีแค่สามส่วนสี่ครึ่งใบหนึ่งส่วนสี่เท่านั้นเองนะครับอ่ะเหลืองนะอ่ะเอาใหม่เอาใหม่อันนี้เอาเป็นเอ่อ เจ็ดส่วนแปดบ้าง โหเจ็ดส่วนแปดมันไปไม่ได้ท่านผู้ชมมันต้องใช้ทักษะ power shot นะครับก็คือหกนาฬิกาครับปู๊ดขึ้นมานี่นะครับต้องใช้ทักษะนะสำหรับเอ่อเจ็ดส่วนแปดอ่ะแต่ทำให้ดูก่อนนะทำให้ดูก่อน คือท่านผู้ชมมือใหม่หลายท่านน่ะจะแทงเจ็ดส่วนแปดขึ้นมากินแดงสองเม็ดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับอ่าผมผมแทงหกนาฬิกาให้ดูก่อนนะครับนี่หกนาฬิกาเจ็ดส่วนแปดนะครับ เห็นไหมนี่ขนาดผมโอ้โหยังไปไม่ถึงเลยครับแต่มันเรื่องยากนะ ที่คุณจะสกรูขึ้นมากินแดงสองเม็ดนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัดทิ้งไปก่อนสำหรับเจ็ดส่วนแปดเพราะว่ามันเป็นแนวตรงนะครับซึ่งมันจะสกรูไปได้สองทางครับทางนี้กับทางนี้นะครับ เอาเป็นว่าเราเอาเหลี่ยมเฉียงๆก่อนเนาะก็คือครึ่งใบกับสามส่วนสี่อ่าอันนี้มันไปได้นะครับ สามส่วนสี่ไปได้เห็นไหมเมื่อกี้นะอ่าห้าส่วนแปดไปได้ครึ่งใบไปได้ต่อไปเป็นหนึ่งส่วนสี่บ้างอ้าวหนึ่งส่วนสี่ไปได้เปล่าวะอ่าหนึ่งส่วนสี่นะเนี่ยนะเอาทำไมรู้ว่าหนึ่งส่วนสี่อ่ะก็มันเลยครึ่งใบไปแล้วเนาะเราดึงหลุมมาเราจะรู้ว่ามันเลยครึ่งใบเราก็เลยรู้ว่าหนึ่งส่วนสี่เอาหนึ่งส่วนสี่จะกินแดงอ่ะสองเม็ดนี้นะทำยังไง ไม่ยากครับ ผมจะกินทางนี้ก่อนนี่นะทำให้ดูก่อนนะมันก็คล้ายๆกับห้าส่วนแปดแหละนะครับก็ต้องแทงเอ่อหนักสกรูหนักคุณผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมสกรูหนักนะ แทงสกรูหนักนะครับมันก็จะฉีกไปกินทางนี้ อ่านะครับ อันนี้ หนึ่งส่วนสี่จะกินทางนี้กดด้วย C ได้เลยนะครับนี่ฮะ C เนี่ยเห็นไหมไปนะ C ไปนะครับคุณผู้ชมหนึ่งส่วนสี่นะ นี่เห็นไหมกดแค่ C ก็มาแล้ว แรงไปหน่อยแต่มาแน่นะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งส่วนสี่เนี่ยเราก็จะใช้คล้ายๆกันแหละครับแต่ว่ามันจะต้องใช้ power ที่หนักหน่อยนะถ้าเกิดจะไปกินด้านนู้นเนาะใช้หกนาฬิกานี่แหละแต่ว่าต้องมีความเร็วของคิวที่หนักมากเพื่อให้ลูกนั้นสปินหลบหลุมไปแดกทางนี้นะครับแต่ถ้าจะกินทางเนี้ยง่ายนะครับก็แทงได้ C พอนะครับ A ไปได้ไหม A ก็ไปได้แต่คุณต้องออก speed คิวที่โคตรแรงเลย A เนี่ยนะผมแทง A นะแต่ต้องออก speed คิวที่แบบ แม่เร็วนะครับ เนี่ย A ครับโอ้โหไม่ไหววะ คือ A มันต้องเร็วนะแล้วมันก็จะฉีกออกมาทางนี้อย่างเดียวเลยจะไปทางนู้นไม่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ C ดีที่สุดนะครับ หนึ่งส่วนสี่นะใช้ C ดีที่สุดนะครับ อ่ะก็ครบนะครับสำหรับ เหลืองไปกินแดงสองเม็ดล่างเนาะก็ไม่มีอะไรมากครับท่านผู้ชมแต่เราต้องรู้บางคนไม่รู้เลยนะครับก็จะเป็นสัดส่วนตั้งแต่สามส่วนสี่นะ เนี่ยตั้งแต่สามส่วนสี่แล้วก็มาครึ่งใบแล้วก็มาหนึ่งส่วนสี่เนี่ยตรงเนี้ยไปได้หมดเลยนะตามจุดที่เราต้องการนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้สำคัญนะฮะซ้อมบ่อยๆนะซ้อมบ่อยๆออกคิวให้มี speed คิวหน่อย ตรงๆนะ smooth smooth อย่ากระแทกนะครับอ่า อ่าอันนี้บ้างอันนี้เหลี่ยมอะไรอันนี้เหลี่ยมประมาณครึ่งใบนะครับครึ่งใบเอาสมมติ อ่าสมมติมันมันบังกันอย่างงี้อ่าทางนี้แดกไม่ได้แล้วต้องไปกินทางนี้ใช่ไหม อ้าวเหลี่ยมครึ่งใบไปไงก็ต้องกดหกนาฬิกาออกคิวให้เร็วที่สุดนะครับหกนาฬิกาแล้วก็ออกคิวให้มีความเร็วมากๆนะครับ เห็นไหม ขาวก็จะวิ่งมากินทางนี้อ่าแต่ไม่ยากเนาะไม่ยากนะ จะอย่าลืมนะการถ้าหกนาฬิกามันจะส่วนมากจะไปทางนู้นนะฮะแต่ถ้าเกิด ต่ำกว่า C ไปสักครึ่งหัวเออครึ่งเออหัวคิวหนึ่ง B อะไรพวกนี้มันจะมาทางนี้นะครับเนี่ยสมมุติมันบังกันอย่างเงี้ย เนี่ยตบทางนี้ไม่ได้ต้องตบทางนี้ใช่ไหม เราก็ตั้งไว้สัดส่วนที่เราชอบเอาเหลี่ยมครึ่งใบอันนี้ครึ่งใบเนาะแล้วก็เล็งไปครึ่งใบนะครับจากนั้นเรากดอ่าไปที่ C ก่อนนะให้ดู C ถ้าทางจะมาไม่ค่อยได้ก็กดไปที่ B ก็ได้นะลงไปสักหนึ่งหัวคิวอันนี้ C ใช่ไหมลงไปสักหนึ่งหัวคิว B นะครับ ลองแทงดูนะครับ ไอสัตว์ไม่มีแรงแต่แต่แนวทางสวยเนาะแต่แรงไม่มีครับมันจะวิ่งประมาณนี้ ก็ต้องไปฝึกเอาเนาะฝึกเอาสำหรับน้ำหนัก ผมก็ไม่ค่อยเก่งนะผมไม่ใช่เก่งนะยอมผมแค่รู้นะครับอ่ะเอาใหม่เนาะผมจะไปกินด้านนี้นะ เราเอาเหลี่ยมนี้เหลี่ยมอะไรครึ่งใบอ่ะครึ่งใบเนาะผมก็กดไปที่ C ก่อนแล้วก็มาที่ B เนาะ B นะ ไปครับ อ่ามาสวยเลยแต่ว่าไอสัตว์แรงเกิน ส่งติ่ง ผมเล่นสนุกไม่เก่งนะอย่าลืมนะเอาใหม่นะ เหลี่ยมครึ่งใบนะ C กดมาที่ B พอนะครับ B พอนะ B พอนะครับ สวยงามมากอันนี้แทง C มาเนี่ยเมื่อกี้ผมกด B ใช่ไหมแต่ตอนแทงเสร็จกลายเป็น C นะ มันก็มาได้เหมือนกันนะครับเอาไปกินดำทำไง กินดำทำไงเราก็กดไปที่ บี บี ครับเพื่อจะกระชากไปกินดำนะครับ อ่าแล้วก็กดกระชากไปกินดำเนาะอันนี้อย่าพึ่งเลยนะอันนี้มันจะยากหน่อยนะครับอันนี้เราก็กดไปที่ C ก็ได้นะครับกด C นะแล้วก็ใส่ซ้ายนิดนึงไม่ต้องก็ได้กดต่ำกว่า C ไปครึ่งหัวคิวก็ได้อะนะประมาณ C พูดผิดผิดอันนี้ C ใช่ไหมกดต่ำกว่าหนึ่งหัวคิวก็ได้เพราะมันจะได้ฉีกมากินง่ายอย่าเพิ่งไปใช้ไซส์เลยมันยากนะครับอ่า อย่างเงี้ย มันก็กินแดงตรงนี้ได้แต่จริงๆมันต้องติด side หน่อยนึงอะนะฮะเพราะว่าพอติด side ปุ๊บมันจะไม่ฉีกแนวตรงนะมันจะฉีกแนวข้างอย่างนี้มาอย่างนี้ครับปี๊ดอย่างเงี้ยมันจะง่ายนะครับ แต่ผมยังไม่อยากสอนท่านผู้ชมให้ติด side เดี๋ยวมันจะพลาดเอาเนาะเอาแค่แนวดิ่งขึ้นลงก็พอแล้ว อ่ะนี่ก็เป็นการใช้ สัดส่วนในการเดินตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเดินตัวเนี่ยหนึ่งเลยอ่ะเราจะต้องเข้าใจก่อนนะว่า A ไปไหน C ไปไหนนะแล้วก็ B ไปไหนนะฮะต้องต้องเข้าใจก่อนนะครับหลังจากเราเข้าใจเสร็จปุ๊บเราต้องมาเข้าใจเรื่องน้ำหนักน้ำหนักสามระดับก็คือ ระดับเบา ดึงดึงดึงคิวมาหาดึงคิวจากลูกขาวเนี่ยดึงมาแค่เนี่ยลูกสนุกหนึ่งนี่น้ำหนักเบานะครับถ้าดึงมาสองถึงกลางกลางนี่ก็คือน้ำหนักกลางนะครับถ้าดึงมาสุดนี่น้ำหนักเร็วนะครับเพราะฉะนั้น การใช้น้ำหนักไปกินสีต้องสำคัญนะครับผมดึงน้ำหนักกลางนะครับผมก็กดไปที่ B นะแล้วก็ดึงมาน้ำหนักกลางเห็นไหมน้ำหนักกลางนะน้ำหนักกลางนะครับ เนี่ยน้ำหนักกลางนะครับมันจะวิ่งมากินสองสีนี้ง่ายขึ้นเห็นไหม อ่านี่น้ำหนักกลางนะถ้าน้ำหนักแรงก็แรงเกินไปใช่ไหมน้ำหนักเบาก็เบาเกินไปเราจะต้องไปคำนวณเรื่องน้ำหนักให้ได้อะสมมติผมแทงใหม่ผมแทงน้ำหนักเบา ผมก็ดึงมาลูกเดียวเห็นไหมเนี่ยผมดึงมาลูกเดียวนะ ดึงมาลูกเดียวเห็นไหมแล้วผมก็กดไปที่ B นะครับ มันเบาเกินไปมันไปไม่ถึงเห็นไหมเราก็ต้องไปชั่งน้ำหนักเอาเนาะว่าเอ้ยมันต้องเป็นน้ำหนักกลางนะไม่ใช่น้ำหนักเบานะ เพราะฉะนั้นต้องศึกษาเรื่องน้ำหนักสามระดับให้ดีด้วยนะครับโอเคไหมใครชอบรายการอย่าลืมสนับสนุนรายการตามที่บัญชีดีนะวิโรจน์แซ่ลิมธนาคารกรุงเทพนะครับจะได้ มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปผมอยู่ได้เพราะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมสนับสนุนมาคนละห้าบาทสิบบาทผมก็สามารถที่จะมีทุนละมาเช่าชั่วโมง เพื่อที่จะสอนท่านผู้ชมฟรีๆนะครับเพราะฉะนั้นเห็นความสำคัญผมหน่อยนะครับช่วยกันบริจาคหน่อยนะครับ อ่ะตรงไหนวะเมื่อกี้อ่ะสมมติแล้วมันถ้ามันอยู่ตรงเนี้ย ถ้าอยู่ตรงนี้เราก็ต้องเพิ่มน้ำหนักแล้วใช่ไหมอ่าเราต้องเพิ่มน้ำหนักแล้วนะครับสมมตินี้เหลี่ยมครึ่งใบเนาะเหลี่ยมครึ่งใบนะ ผมก็ต้องกดไปที่ บี บี ก่อนเพราะว่าผมจะกินทางนี้นะ อ่าผมก็กดไปที่ บี บี นะ บี บี นะ เอา B พอดีกว่าเอา B พอมันเพราะมันเหลี่ยมครึ่งใบเนาะคราวนี้ก็เพิ่มน้ำหนักดึงมาสุดเลยครับเห็นไหมสุดเลยนะ เอาดึงสุดไป ไปนะ เฮ้ยสัตว์ชนชมพูไอ้เหี้ยเฮ้ย <laughs> โทษทีโทษที อ่าคราวนี้ผมจะมาใช้น้ำหนักเร็วให้ท่านผู้ชมดูบ้างนะเพราะว่าผมย้ายแดงไว้นี่ ผมย้ายแดงไว้หลังดำเนาะเฮ้ยจะไปกินนู้นนะทำไงแล้วออกต้องออกน้ำหนักเร็วแล้วครับคือน้ำหนักแรงนะครับอ่าเหลี่ยมก็ประมาณนั้นที่ผมสอนนะครับประมาณสามส่วนสี่กับครึ่งใบเนาะอ่าอย่างนี้ก็ตั้งไปประมาณอ่าครึ่งใบเนาะ ผมก็กดไปที่ C ก่อนแล้วก็ลงมาหนึ่งหัวคิวสัก B พอเนาะคราวนี้ผมก็ดึงมาสุดเลยเห็นไหมผมดึงมาสุดเลยนะ อ่าเพื่อโอ้ชนน้ำเงินอีกเว้ย โทษทีโทษที สัตว์แทงเหี้ยอะไรวะเนี่ย แป๊บหนึ่ง อ่ะท่านผู้ชมคราวนี้เราจะเราจะไปกินลูกที่มันอยู่ทางนั้นแหละแต่มันลึกกว่ามันอยู่ตรงนี้อยู่หลังดำสัดส่วนก็คือสามส่วนสี่ใช่ไหมครึ่งใบหนึ่งส่วนสี่ผมสอนหมดละเพียงแต่พ่อท่านผู้ชมต้องเพิ่มน้ำหนักเท่านั้นเองครับมันก็จะไปตามนั้นแหละนะสมมุติเราจะกินด้านนี้แล้วกด B ใช่ไหมหรือ บี บี กินด้านนี้ ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราจะกดกินด้านนี้เราก็ต้องกดหกนาฬิกานะครับเหมือนกันนะครับเหมือนกันอ่ะผมจะกินด้านนี้ก่อนนะผมจะกินด้านนี้ก่อนนะผมก็กดไปที่ B พอนะครับ นี่มันเหลี่ยมเหี้ยอะไรวะห้าส่วนแปดนี่หว่าอ่ะผมก็กดไป C ก่อนแล้วลงมา B ใช่ไหม B นะห้าส่วนแปดพอนะน้ำหนักนี่ผมต้องใช้แรงผมดึงสุดเลยนะอ่าไปนะ ดึงสุด แหมผมก็ต้องมากินด้านนี้นะครับ อ่า เห็นไหม เนี่ยมันเป็นเอ่อหลัก หลักมาตรฐานนะหลักธรรมชาติของมันนะครับ อ่าต่อไปบ้างกินด้านนี้บ้างเนาะด้านนี้เราก็ต้องออกแรงเหมือนเดิมนะครับแต่เราจะต้องกดไปที่หกนาฬิกาแล้วออกคิวให้เร็วมากๆเลยนะครับ ออกคิวให้เร็วนะแล้วก็ดึงสุดเลยเห็นไหมครับ นี่ครับออกคิวให้เร็วมากๆเลยนะครับลูกก็จะไปด้านนู้น อ่าเห็นไหมก็กินแดงด้านนี้ได้ ก็ก็ไม่ยากเนาะอ่าไม่ยากนะท่านผู้ชมก็สามารถที่จะฝึกฝนได้สำหรับ ตบเหลืองไปกินสีด้านล่างเอ้ยไปกินแดงด้านล่างเนาะจำไว้นะสัดส่วนเราจะมีแค่นี้นะ อ่ามีหนึ่งส่วนสี่ ครึ่งใบแล้วก็สามส่วนสี่นะครับนี่มีแค่นี้นะสามส่วนสี่ ครึ่งใบ หนึ่งส่วนสี่นะจะกินเหลืองนะจะมีแค่สัดส่วนสามแกนหลักเนี่ยนะจะไปกินนะส่วนหนาบางท่านผู้ชมต้องรู้อยู่แล้วเนาะอ่าสมมุติว่าก่อนถึงหนึ่งส่วนสี่ก็คือสามส่วนแปดใช่ไหมอ่าก่อนถึงครึ่งใบก็คือห้าส่วนแปดใช่ไหมก่อนอ่าแล้วก็สามส่วนสี่แต่เจ็ดส่วนแปดอย่าพึ่งนะเจ็ดส่วนแปดมันเป็นเปมันมันยากนะครับต้องใช้ power shot เพื่อที่จะดึงปื๊ดขึ้นไปข้างบนอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะเอาแค่นี้ก่อนนะครับอ่าก็จำแค่สามสัดส่วนนี้ไว้นะครับไม่ยากเนาะไม่ยากเลยนะ อ่าเอาไม่ไม่ กินทางนี้นะข้างหลังนะอันนี้สัดส่วนอะไรครึ่งใบใช่ไหมแล้วก็เล็งครึ่งใบนะแล้วเรากดไปที่ บี บี นะอันนี้ C ใช่ไหมแล้วกด บี บี พอนะครับเฮ้ย B พอครับพูดผิดกดไปที่ B พอนะ ดึงให้สุดนะแล้วก็ไปเลยครับ ฟิว สวยเฮ้ยไอสัตว์แรงเกิน <laughs> โว้แรงจัดเลยนะคือออกคิวแรงเกินไปนะครับ ท่านผู้ชมเข้าใจแล้วเนาะเออคราวนี้ก็ลองไปฝึกดูนะครับส่วนความแม่นไม่ต้องพูดนะฮะผมไม่มีความแม่นหรอกครับนะอ่ะเอาลงเป็นสัดส่วนสัก สามส่วนสี่ อ่านี่นะอันนี้จะเป็นสามส่วนสี่เนาะอ้าวลองดูที่สามส่วนสี่แม่งไปแดกได้ไหมข้างบนอ่ะได้นะครับแต่ต้องออกคิวให้เร็วนะครับแล้วก็แรงด้วยนะครับ นี่ครับเร็ว แรงและเร็วนะครับก็สามารถมากินได้ นะอันนี้โอเคเนาะอาจารย์โอเคไหมโอเคนะอ่าสำหรับการเดินตัว เหลืองมากินแดงข้างล่างเนาะอ่าวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับใครที่สนใจอยากจะ เรียนก็เข้าไปเรียนได้เลยนะครับใน YouTube ของผมนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดท่านผู้ชมจะต้องเข้าใจเหลี่ยมตบทั้งหมดก่อนนะครับเหลี่ยมหลักเนาะก็จะมี เอ่ออยู่แค่สาม สามเส้นทางนะครับ เส้นทาง เอ่อเส้นที่หนึ่งเนี่ย สองสามเส้นที่หนึ่งนี่นะครับมันมันพูดผิดพูดผิด เดี๋ยวอธิบายให้ผู้ชมฟังผมงงชิบหายไวป่วงเลยนะอ่ะนี่นะครับ นี่ผมผมอธิบายให้ผู้ชมฟังก่อนเนาะใครที่ยังไม่ได้เข้าไปเรียนรู้เข้าไปเรียนรู้ซะนะครับ อ่าจะได้เข้าใจถึงเหลี่ยมนะคราวนี้ก็เล่นสนุกได้สนุกมากขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่เข้าใจกันนะครับ นี่นี่นี่ท่านผู้ชมนี่คือแกนหลักของมันนะเหลี่ยมหลักมาตรฐานเนาะก็คือหนึ่งเส้นที่หนึ่งก็คือเต็มใบนะเส้นที่หนึ่งเต็มใบเส้นที่สอง สามส่วนสี่นะครับ ลักษณะก็คือบ่ายโมงเห็นไหมจากน้ำเงินไปหาหลุมเป็นเส้นบ่ายโมงเขาเรียกสามส่วนสี่นะครับต่อไปเป็นครึ่งใบเห็นไหมนี่เห็นไหมครึ่งใบครับเห็นไหมลูกนี้นะ เส้นของหลุมเป็นบ่ายสองก็คือครึ่งใบเนาะฉีกไปบ่ายสองคือครึ่งใบนะครับส่วนเส้นสุดท้ายก็คือหนึ่งส่วนสี่ครับเห็นไหมหนึ่งส่วนสี่เห็นไหมครับเข็มนาฬิกาฉีกไปประมาณบ่ายสามนะครับเกือบบ่ายสามนะครับก็คือ หนึ่งส่วนสี่เพราะฉะนั้นมันจะมีแค่หลักมันมีแค่สามลูกคราวนี้ก่อนถึง เส้นเส้นที่สองเนี่ยก็คือสามส่วนสี่จะประกอบไปด้วยสามส่วนสี่กับเจ็ดส่วนแปดนะประกอบแค่สอง สองชุดนะส่วนครึ่งใบจะประกอบไปด้วย เส้นที่เส้นที่สามนะคือครึ่งใบกับก่อนถึงครึ่งใบนะครับห้าส่วนแปดส่วนเส้นที่สี่เนี่ยก็คือหนึ่งส่วนสี่กับก่อนถึงหนึ่งส่วนสี่ครับตรงนี้นะสามส่วนแปดนะครับแค่นี้เองแค่นี้เองไปศึกษาเอานะพอพอพอเรารู้ตรงนี้เสร็จปุ๊บ มันก็จะเข้าใจเหลี่ยมง่ายเนาะคราวนี้ถ้าเกิดอ่านยากอีกก็ดึงหลุมเข้ามานะดึงหลุมเข้ามาแล้วจะรู้นะว่าเอ้ยเหลี่ยมเนี้ยคืออะไรนะหลุมกลางดึงมานี่ เนี่ยแล้วก้มไปก็จะเห็นแล้วว่าอ๋อประมาณสามส่วนสี่เนาะเราจะรู้ไปโดยอัตโนมัติ นะครับเพราะว่าเราย่อหลุมเป็นนะโอเคเนาะ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับอย่าลืมสนับสนุนรายการเนาะวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ